ว่าเอาไปเลี้ยงกองไว้น้ำกันเหมือน หลังละสองโถสองตัวนี้มาแล้วคือมากองมีก็เลยงง
ก็เลยงงว่าติ ไล่แล้วไล่อีกอยู่ขนาดก็ครบเลย กว่าจะเงินแต่ว่า
14 บาท
เออ
ฮ้องเฮ็ดหยังถุงเงินถุงทองลาตรี ฮ้องเฮ็ดหยัง หือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพิ่นมากางเต็นท์ ตักบาตร มื้ออื่นเช้าจ้ะ
ขนาดนี้สุดยอดขนาดนี้ ถ้าว่า เปียงเปียงมาไว้ เปียงหยัง เบียร์เปียงเหล้าขนาด
เปียงตอนไหน
เปียงแค่ตอนเก็บกับตอนตั้งนี่แหละ
ตอนตั้งกับเปียงอยู่บ่
มีตัวกลางสีแดง
บ่ยากเด้ น้ำแข็งนัดกันเที่ยงเด้ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า
เสียงโทรศัพท์ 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 เครื่องไผ เครื่องยายอ้อยคือตาเหล่ ไปเบิ่ง แม่คือบ่เอารถคันนี้ออกซะก่อน ยินบ่ล่ะ เอาคันนี้ เว้ย เอารถคันนี้ออกซะก่อน เป็นหยังนี่ ถอยออกซะก่อน เนี่ย ยกไปใส่
เอาไม้ดำจะหมุนไป ยกขาไป
เ
เด็กหมุนน็อตใส่ไปทุกตัวไป เอาผ้ามาไอ้ต้นไม้ผ่าซอยสอง
อยู่หันละอยู่หันละ
จับตังจับตังจับตัง
ครับ
ได้ยินเสียงคนหมา
ไปบ้านแม่นี่ ไปบ้าน
คน ของอัน ผู้นั่นเขาซื้อผู้ร้านเคยซื้อ แต่เลยบ่นั่น
ห่วงกันหรอวะเลยสงสัยว่ามัน
อันธรรมดามันก็หอยแค่นี้เฮาก็ต่ออันนั้นนี่ไปเขาคือคนนั้น ธรรมดา
ฮ้อน
แม่ถ้าจะมุ่งแค่นี้เลยอันนี้ต่อมาใหม่ จ้า ต่อ นั่นออกมาใหม่
อันนี้ เก่ามันมา
จ้า นี่แหละมันฮอดบริเวณนี้
ไปไหมออกไปยังตรงนั้นเป็นทาง
พูดเนี่ยคุณนี่แหละก็จะว่าเป็นตรงเป็นหนทางแบบว่าบ้านหลังด้านในแบบเต็มเลยนะจะสื่อเต็มสื่อที่ได้เต็มเลย
เบิ่งในเงากระจกก็ได้ต้นหน้าย่ายูรพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายเอาหน้าเจ้าของบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปตามประสาย่ายูร เออ แดดเหลื่อมตาแนมออกไป
นี่จะพูดเป็นมวยเหรอเป็นคน
เอาทางไหนก่อน
ทางนี้ก่อนนี่
ผู้ใดเตรียมยกผู้ใดเตรียมขา
ขาพี่ขา
เอาเตรียมขาพร้อมกันหนึ่งสองยก
ขาขา
ไม่ต้องดึงตัวนี้แรงเด้อมันขาดเด้อ
เมืองยายอ้อยแต่รุดตนว่าไทยใหญ่เพิ่นเห็นหน้าเจ้าของหน้าย่ายุ่นเอามาใส่ซองกระจก <laughs> ใส่ ให้เพิ่นเห็นหน้าอยู่นี่โทร ยึดหน้าโทรทัศน์นั่น สวัสดีค่ะย่ายุ่นเด้นี่หน้าย่ายุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้เห็นหน้าบ่เป็นจักเทื่อดอกเบิ่งส่องกระจกเอา เบิ่งกระจกจอโทรทัศน์นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆเด้อ ฝากกดติดตามให้ย่ายุ่นนำเด้อจ้า เอิ้นทำบุญตักบาตรขึ้นบ้าน ใหม่นั่นล่ะจ้าพี่น้อง ช่วงปีใหม่ขึ้นเอาวันเอามื้ออยู่ บัดนี้ก็ตักบาตรทีหลังตัวบัดนี้
มาเบิ่งดูเฮ็ดแบบไหนนี่
เอาสอดกลางก็ต้องสอดเส้นสอดกลางสอดกลางสอดแกนกลางสอดแกนกลาง พร้อมยัง
ขึ้นบ้านเอาวันอยู่วันดีวันนั่นอยู่สิ พร้อมมื้อใดก็ตักบาตรแต่บัดนี้
หนึ่งสองยก
หนึ่งสองสาม เกือบโอ้
ลงแรงแห้งเลยยามมื้อแรงนี่
เขาบ่ได้เพราะว่าก็จะล็อกขา
เฮ้ย
ตรงนี้นี่นึง
ขาไปขาไป ขาไป
อุ้ยน้ำแข็งบ่อยู่เที่ยว
มีคำสิเว้าดอกพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อจักสิเว้าหยังให้พี่น้องฟังเอาฟังผู้เพิ่น กางเต็นท์นี่ล่ะ โศกัน เอาลาเต้เฮาอยู่ข้างพุ่นแล้วนี่ ถุงเงินยังเศร้าเฮาแล้วถุงเงิน
ถุงเงินในคนหลายแต่บ่กล้า
เฮาแต่ที่แรก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หมุน
นี่พี่เก๋คุณถูกไหมแม่ แผนกเตี้ยนี่กินไม่ได้เลย
ชิดนะชิดเนาะ มาจัดยาเลยพี่
การตัวนี้ก่อน
โอ้ย
เออ เดี๋ยวที่แรกแล้ว โอ้ยลาเต้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮ้อนเหงื่อไหลแล้วขนาดยืนอยู่ในห่มพี่น้องเอ้ย ตำนี้ก็เนาะจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ